ไงบ้างคะแฟนคลับมารอเยอะ
โอ้โหแฟนคลับทั้งณเดชน์ญาญ่าแต้วแล้วโอ้โหแฟนคลับเรา
เพียบ
เพราะว่าวันนี้เราไม่ได้มากันแค่สี่คนครับ
เลย
เรามากันทั้งเรื่องเลยครับ
ใช่ค่ะมีนักแสดงมี
แก๊ง มีองคลักษ์พี่คัตสึเซกิ
มาทุกคน
พี่ปามากันหมด
พี่แพทอะไรมาเยอะมากแล้วก็
โอ้โหมาเยอะครับ
ไม่ใช่แค่นักแสดงด้วยมีศิลปินมาด้วย
ใช่ครับผม
มีทั้งพี่ลุลา มีทั้งพี่หนึ่งณรงค์วิทย์ด้วย
นะฮะ
อันนี้ถือเป็นกิจกรรมใหญ่สุดเท่าที่ละคร on air เลย
โอ้ใหญ่สุดนะครับ
ใช่ครับใช่
น่าจะเป็น fan meeting ครั้งแรกที่แบบว่าเราทั้งสี่คนได้มารวมตัวรวมถึงนักแสดงผู้อื่นด้วย
ใช่แล้วก็เรามีจริงๆ แล้วก่อนหน้านี้ก่อนที่งานจะเริ่มเนี่ยเรามีการขายเสื้อนะครับ
ก็ photobook ด้วยครับ
แล้วก็ photobook ด้วยนะครับก็เป็นรายได้ที่มอบให้กับอ่า
มูลนิธิ
มูลนิธิเพื่อนศิลปิน
เพื่อนศิลปิน
นะครับ
ใช่เล่มละ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท
ใช่
มีรูป หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า รูปด้วย
รูปสวยมากนะครับ
ใช่ครับ
รูปเนี่ยถ่ายโดยพี่เจษแล้วก็
กับพี่เปิ้ล
พี่ๆทีมงานอะไรอย่างเงี้ยนะครับคือภาพเนี่ยแบบ
ใช่
art มากสุดอะครับ
ครับผม
ครับ
ณเดชน์ญาญ่ารู้สึกไงแฟนๆที่มาในงานนี้ส่วนหนึ่งอ่ะก็ cover เพลงของเราแล้วเขาร้องกันได้เยอะมาก
โอ้โห
วันนี้ก็ดีใจนะครับผมแล้วก็มากันเยอะแล้วก็มีเอ่อเรียกว่าคู่ที่ผ่านเข้ารอบมาค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะฮะก็เดี๋ยววันนี้ก็จะมาดูกันว่าแต่ละคนจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวจะมีเอ่อเอ่อเรียกว่าเซอร์ไพรส์พิเศษให้กับแฟนๆทุกๆคนด้วย
ได้ข่าวว่าตอนแรกมีแบบว่า ห้าร้อย กว่าวิดีโอให้เลือก
ใช่
แต่ว่าตอนนี้เราก็ได้แบบว่าคัดเลือกมาสำหรับวิดีโอที่เจ๋งจริงๆใช่ค่ะ
ใช่
จริงๆเจ๋งทุกอันแล้วเขาตั้งใจทำกันทุกอันด้วย
ครับผม
แล้วก็มีมีทั้งหลายอายุด้วยนะครับที่เขาทำมา
มีตั้งแต่เด็กเด็กเล็กๆกันผู้ใหญ่วัยทำงาน
มหาลัย อะไรทำ
ครับผม
แล้วคู่นี้ไม่อยากร้องบ้างเหรอคู่นั้นเขาร้อง
ครับพอดี
เรา
ร้องไม่ทันครับครับผม
สำหรับในวันนี้จะมีโชว์อะไรบ้างครับแต่ละคู่
วันนี้จะมีการ
แฟชั่นโชว์
เรามีแฟชั่นโชว์แล้วมีการเปิดตัวที่ยิ่งใหญ่อลังการปุ้งปังตุ้มตั้ม
ใช่แล้วก็นอกจากนั้นก็มีการร้องเพลงด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ณเดชน์ญาญ่าก็จะเอาเพลงมาโชว์ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมใช่ครับ
ฟินทั้งในจอนอกจอ
ครับเดี๋ยวลองดูนะครับว่าจะเป็นยังไงฮะกับคอนเสิร์ตมินิคอนเสิร์ตครั้งนี้ครับผมใช่
พูดถึงละครของเราหน่อยครับเป็นยังไงบ้างกระแสที่เราได้รับ
ดีครับดีครับดีครับ ก็จริงๆแล้วแฟนๆทั้งหมดในวันนี้ที่มาก็เป็นส่วนหนึ่งจากเรื่องรอยรักด้วยแล้วก็รอยฝันด้วยนะครับผมก็มาเป็นแบบว่าแฟนๆ The Rising Sun เลย นี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งในประเทศนะฮะที่อยู่ในกรุงเทพแต่ว่าผมว่าแฟนๆที่อยู่ทางบ้านเนี่ยหลายๆคนคงอยากจะมาด้วย ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวรอติดตามใน photobook หรือว่าเสื้อแล้วกันลองสั่งจองกันไป
ค่ะ
อันนี้เนี่ยไม่ยังไม่ทราบรายละเอียดเหมือนกันนะ ต้องรออ่าฝ่ายการตลาดของช่องสามดูว่าจะเป็นยังไงครับ แต่ว่าถ้ามีก็ดีนะครับผม
ได้ครับ
ยินดีมาก
จะไปทั่วประเทศ
ดีครับดีครับ
ไปได้เลยค่ะ
เหลืออีกไม่กี่ตอนมันจะเข้มข้นยังไงบ้างครับละคร
เข้มข้นมากครับตอนนี้
ตอนนี้ก็พีคมากเลย
โอ้โหตอนนี้นี่คือพลาดไม่ได้เพราะว่าตอนนี้เขาเป็นจุดพีคของเรื่องของณ
พีคสุดๆเลยค่ะ
ใช่ครับ
เดชน์ด้วยแล้วเดี๋ยวเราสองคนจะโผล่ไปด้วยครับผม
ใช่ฮะ
โผล่ไปทำอะไรคะมาริโอกับแต้ว
โผล่ไปหา
คะ
ไปช่วยหรือว่าไปป่วน
นี่ไงครับไปหาริวกับมายุมิครับ
ใช่เขาจะเขาจะมาหาเราที่ที่เมืองไทย
มาเยี่ยมมาเยี่ยม
ใช่ครับผม
ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับ
ใช่ครับ
คือไปไปเป็นตัวช่วยเขาประสานเขาอย่างเนี้ย
ก็
ใช่ใช่จริงๆก็เป็นส่วนหนึ่ง
ใช่ครับก็ก็เหมือนแบบไปช่วยกันด้วยครับ
ใช่ครับ หรือไม่ทำให้รักร้าว
แถวนี้มีพัดลมไหมฮะ
เอาที่ช่วยช่วย
เข้าตาแล้ว ตื่นเต้นค่ะพี่โอตื่นเต้น
ตื่นเต้นครับเพราะว่างานนี้เราใหญ่มาก
ครับ
อ่า
ผมตื่นเต้นเป็นพิเศษครับ
ใช่ครับ
ตื่นเต้นนี่ไม่ได้ร้อนนะเหงื่อไป
ยอด
ร้อนครับครับพี่
ค่ะ
โอเคให้ฝากหน่อย
อ่ะอยาก กับแฟนๆหน่อยครับ
ได้ครับผมก็เราทั้งสี่คนนะก็ขอเป็นตัวแทนครอบครัว The Rising Sun นะครับผมขอขอบคุณแฟนๆทุกคนที่มาร่วมงานกันในวันนี้นะครับผมขอบคุณแฟนๆทุกคนที่คอยติดตามผล
ค่ะ
อือฮึ
งานของเราทั้งสี่คนแล้วกันนะครับผมขอบคุณมากๆครับ
ค่ะแล้วยังไงยังไงฝากติดตามละครด้วยนะคะ
ใช่
ตอนนี้รอยฝันกำลังรอยฝันตัวเหนือกำลังเข้มข้นมากๆเลยค่ะก็อยากให้ติดตามกันเพราะว่าเข้มข้นมากๆแล้วก็จะได้เห็นพวก่เราทั้งสี่คนด้วยค่ะ
ใช่ ใช
ครับผม
ฝากด้วยนะคะ
ฝากด้วยครับ
ฝากด้วยครับ
ค่ะ